เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปโปรดไปเพียงใจเดียวรังถึงไม่จะมีสิทธิ์ที่จะคิดกับทางเมื่อมีความหมายครั้งนั้นถ้าคิดก็ไป แค่ทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขามีคนนี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจ ไปสาไปนอกจากเจ้าจงไป ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บอกมีคำหวานบอกมีความสุขเป็นทุกครั้งนี้ ยอมอีกครั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่เปลี่ยนไปชีวิตที่ไม่มีก็กันนะ บ่ต้องอยากขอทางหรอกนะบ่ต้องอยากขอทางหรอกนะถ้าเธอคิดว่าไปเรื่องนี้ก็ทางให้สู้ใจบ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าเจ้ามีความสุขตลอดเวลา เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็ไอแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายด้วยนะสัญญา เอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิ่งของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า ถ้าเขาทอดทิ้งเธอยังรอคอยซับน้ำตาที่หวังให้กลับมาให้คอยดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอยู่ทนเอา แนวไหนมันสุขใจเจ้าแนวไหนมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสีโพพีสีโพพีและสีโพพีฮักสุดชีวิตห้ามรอกันบ่ให้บ่ให้บ่ได้เลยลาบ่ยังเก็บความหลังไว้ดวงตา เอาที่เธอคิดว่า สบายใจ
ขอเสียงให้อายอีหลาแน่จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะน้องอะอาย สกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ ขอเสียงพี่น้องชาวสระบุรีแน่เลย
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องนะครับที่ให้กับศิลปินไทยน้องอะอายน้องดลธนาดลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เอาครับพี่น้องผมดลธนาดลสวัสดีพี่น้องอีกท่านหนึ่งกันแล้วกันครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมขอมาเบิ้งหมอลำเสียงหกนกพงศกรในคำขึ้นนี้ครับผมนะครับ ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนะครับผมจากคนสองคนนะครับอีหลากับบักหลาหน่อยนะครับพี่น้องครับสู้ๆจังหวะนะครับผม
ครับขอบคุณความหักความแพงพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องสระบุรีนะครับที่สละเวลา อันมีค่าของพี่น้องมารับชมหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้นะครับเอ้าหัวหน้าเซเว่นช่วงเปิดงานเป็นบอกข่าวนะครับได้ยินข่าวว่าได้รับเกียรติจากท่านนายกนะครับจะมาเปิดงานให้พี่น้องนะครับให้โอวาทกับพี่น้องในการ ชมหมอลำในครั้งนี้นะครับเอ้าสำหรับน้องโดนน้องอะอายสกุณาพรนะครับพักไปแต่งตัวซะก่อนถือว่าพบพี่พบน้องอีกในช่วงหนึ่งกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องแฟนครับผ่านไปในช่วงแรกครับกับศิลปินนะครับเอาไป